สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม มาดู อาการของเชอรี่นะครับผม เมื่อคืนเหมือนจะตึงๆบวม กดไปเหมือนลูกฟุตบอลนะมันตึง พอเช้ามาทำไมแวบเนาะ นึกว่าเป็นหนอง หนังหนังเท้านะครับผม เนี่ย เมื่อคืนเป็น ตึงๆ เนี่ยตรงนี้นะครับผม แต่ก็เสียวๆนะครับ คือเขาไม่อยากให้จับไม่ มันจะเจ็บอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับผม เออ ไม่ให้จับนะครับนี่ นี่นี่นี่ เมื่อเมื่อคืนนี้ตอนที่มาดู ลมตึงมากเลยนะครับ มันเป็นลมหรือเป็นหนองเป็นลมบ่ยังไงนี่ ยุบแล้ว เหมือนอากาศมันออกได้ไง ก็งงนึกว่าเป็นหนอง แวบเลยได้ไง เมื่อวานนี้ใสเลยนะ วานนี้ตึงเหมือนลูกฟุตบอลเลยนะครับ เอานิ้วจิ้มนี้จะเด้งเด้งเลย คิดว่าจะ <coughs> กรีดเลยแหละ พอเช้ามาทำไมแบบ แต่ก็เหมือนจะเจ็บนะไม่ให้จับ ยังไงเนาะเนี่ย แผล มันตรง เหนือเล็บนิดหน่อยนะ เมื่อวานนี้มันตึงมากเลยนะครับเอาเอานิ้วจิ้มนี่เด้งเหมือนลูกฟุตบอลเลย จนคิดว่าเอ๊ะมันเป็นหนอง ที่ไหนได้พอตื่นเช้ามาทำไมแวบไป แล้วเหลือแต่หนัง แต่ก็เหมือนจะเจ็บนะครับผมไม่ให้ไม่ให้จับ เอ้าไม่ให้แตะเลยนะครับ นั่นจับดูเหลือแต่หนังนะครับ มีลม เป็นยังไง อาการนี้คืออะไรเนาะเนาะ อืม ก็เดี๋ยวก็ต้อง โทรปรึกษาหมอก่อนนะครับ โทรปรึกษาหมอก่อน ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้ หมอทำงานก่อนแปดโมงเก้าโมงนะครับ เมื่อวานผมสงสัยว่าเป็นหนองจริงแหละ ทิ่มเข้าไป เด้งเด้งเลย วันนี้แวบแล้ว แกก็ไม่อยากให้จับไม่ให้แตะ ใบคอยนะครับผม ออกไปหาอาหารเช้านี้นะครับ คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็ ประมาณแปดโมงครับผมจะโทรไป ถามหมอดูนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะ เป็นหนองแน่ๆเลยเพราะว่า แวบไปเลย ยังไงเนาะ อืม สะบัด ถ้าเป็นเมื่อวานนี้จะตึงจะฟูเลยนะครับเหมือนลูกฟุตบอล วันนี้แวบเลย เหลือแต่หนัง กดไปเป็นเหมือนลูกฟุตบอล ยางรั่วอย่างนี้แหละรั่วแวบเลยนะ เมื่อวานแน่นตึงๆเหมือนมีหนอง แต่ไม่ใช่ไม่น่าจะมีหนองนะครับ เดี๋ยวรอปรึกษาหมอนะครับผม มาอัปเดตอาการให้ ให้แม่ดูนะครับผม อาหารนะครับผมเตรียมไว้ให้นะครับ ไม่ค่อย ไปหาแต่เช้ามาแล้วนะครับ ใบคอยบ้างต้นสับปะรดบ้างนะครับผมหลายๆอย่างครับผสมผสานกัน เจอนะครับผม